สำหรับใครนะครับผมที่กำลังตามหาโช้ค Profender หรือว่าเป็นเจ้าของโช้ค Profender แล้วเนี่ยและยังมีข้อสงสัยว่าของที่ได้มาเนี่ยเป็นของแท้ถูกต้องตามโรงงานไหมเดี๋ยววันนี้ผมมีtrick เล็กๆน้อยๆนะครับผมมาแชร์กันว่า Profender ของคุณเป็นของแท้หรือของปลอมสินค้าตัวอย่างวันนี้จะเป็น Profender X Series นะครับผมซึ่งสามารถสังเกตง่ายๆนะครับผมตัวสปริงเนี่ยจะมีโลโก้ Profender กับ Serial Number นะครับผมบอกชัดเจน โดยทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด 8 หลักนะครับผมจะมี Serial Number 8 หลัก สังเกตได้ที่บริเวณสปริงได้เลยนะครับสังเกตที่ 2 นะครับ ทั้งจุดปรับ compression และจุดปรับ rebound นะครับ เวลาเราปรับเนี่ยจะมีเสียงคลิกคลิกเบาๆนะครับผมแต่ถ้าไม่มีเสียงเลยเนี่ยอันเนี้ยไม่แน่ใจว่าอาจจะไม่ใช่ของแท้ก็ได้นะครับผม และวิธีที่ 3 นะครับ วิธีสุดท้ายเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดครับผมพอคุณได้สินค้ามานะครับ ด้านหลังของกล่องเนี่ยจะมี QR code บอกนะครับผมสามารถสแกนได้เลยนะครับ และเช็ค serial number นะครับว่าตรงกันไหมเดี๋ยวเราไปเช็คพร้อมกันเลย วิธีง่ายครับผม สแกน QR code บริเวณข้างข้างกล่อง แล้วมันก็จะขึ้นลายของทาง Profender มานะครับ พอสแกนเสร็จนะครับผมนี่จะมีรหัสสินค้าบอกบริเวณนี้นะครับ ซึ่งวิธีเช็คง่ายๆนะครับผมดูจากรหัสสินค้าบริเวณนี้นะครับ และเช็คกับตัว QR code ถ้าเลขตรงกันรถรุ่นที่ติดตั้งตรงกัน ถือว่าเป็นของแท้แน่นอน 100%ครับผมสามารถลงทะเบียนรับประกันสินค้าใน QR code เดียวกันเลยได้เลยนะครับ นี่จะมีปุ่มสีเขียวตรงนี้กดลงไปเลย ก็จะมีชื่อเบอร์โทรประวัติส่วนตัวต่างๆนะครับผมกรอกให้เรียบร้อยเท่านั้นครับผมการรับประกันสินค้าก็จะเสร็จแล้ว ซึ่ง Profender เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 รุ่นนะครับผมรุ่น Air Series นะครับมีการรับประกันสินค้า 1 ปี รุ่น Flash Series มีการรับประกันสินค้า 1 ปีเช่นกันครับและรุ่น X Series มีการรับประกันสินค้า 2 ปีครับผมสำหรับใครนะครับผมที่กำลังตามหา Profender อยู่ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Air รุ่น Flash หรือรุ่น X นะครับผมและอาจจะกลัวของปลอมมาจบที่ร้าน Motofiix ได้เลยครับผมรับประกันว่าของแท้ 100%พร้อมบริการหลังการขาย fitting โช้คฟรี 1 ปี และสำหรับใครนะครับผมที่สนใจเข้าใช้บริการตอนนี้ Motofiix มีให้บริการทั้งหมด 3 สาขา ไม่ว่าจะเป็นถนนจันทร์เอกชัย 34 และซอยสุขุมวิท 71 หรือท่านใดที่ไม่สะดวกเข้ามาหน้าร้านนะครับก็สามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผม